สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ชั้นอนุบาลปีที่3/1 กลับมาพบกับคุณครูก้อย คุณครูละออทิพย์ ครูคุณทศอีกครั้งนะคะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วยลอยกระทงค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมในแม่น้ำนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าวิธีการดูแลสิ่งแวดล้อมในน้ำมีอะไรกันบ้าง ถ้าไม่รู้เรามาดูพร้อมกันค่ะ ค่ะสำหรับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมทางน้ำนะคะ ง่ายๆเลยนะคะก็คือเราจะไม่ทิ้งเศษอาหารลงในแม่น้ำนะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งเศษแก้วพลาสติก กระป๋องลงในน้ำเช่นกันค่ะ และที่สำคัญเลยไม่ทิ้งสารเคมีลงในน้ำค่ะ เพราะถ้าเราทิ้งสารเคมีลงในน้ำนะคะ จะทำให้น้ำเกิดการเน่าเสียและเหม็นค่ะ อาจจะทำให้ระบบนิเวศภายในน้ำและสัตว์ที่อยู่ภายในน้ำนะคะ ตายได้ค่ะ ส่วนสำหรับวัตถุต่างๆนะคะ ที่จมและลอยน้ำได้นะคะ ใบไม้นะคะก็ยังสามารถลอยได้นะคะ หินจะจมลงไปในน้ำนะคะ ถุงพลาสติกนะคะก็จะลอยน้ำค่ะ ขวดพลาสติกก็ลอยน้ำเช่นกันค่ะ และก็ขอนไม้ก็ลอยน้ำเช่นกันค่ะ ส่วนขวดแก้วนะคะ จะจมลงในน้ำค่ะ เหรียญก็จะจมลงในน้ำเช่นกันค่ะ และขวานเหล็กนะคะก็จะจมลงในน้ำนะคะ วัตถุที่มีความหนาแน่นนะคะ จะจมลงในน้ำหมดเลยนะคะ เราจึงไม่ควรที่จะทิ้งสิ่งของหรือขวดพลาสติก หรือสารเคมีหรือเศษอาหารลงในน้ำนะคะ เพราะมันจะทำให้น้ำเนี่ยเกิดการเน่าเสียและเหม็นทำให้เป็นมลพิษต่อธรรมชาตินะคะ และอาจจะทำให้สัตว์ที่อยู่ในน้ำเนี่ยตายได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราควรดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมทางน้ำด้วยการไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำนั่นเอง
ต่อไปเป็นภาระงานของเด็กๆค่ะ วันนี้คุณครูให้เด็กๆกากบาททับขยะที่อยู่ในแหล่งน้ำค่ะ และเขียนจำนวนขยะที่นับได้นะคะ แล้วก็ระบายสีได้ตามจินตนาการเลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย